ขอบัตรยังโดนแล้วขอสัญชาติจะไปเหลืออะไรล่ะ คนที่จะขอสัญชาติฝรั่งเศสก็ต้องสอบวัดความรู้พลเมืองเหมือนกันค่ะ แต่ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่หรอกเพราะเขาติวกันอยู่แล้ว วัตถุประสงค์ของเขานะคะ ก็เพื่อปรับปรุงกระบวนการในการขอสัญชาติ เน้นให้ผู้สมัครเข้าใจค่านิยมฝรั่งเศส สามารถสื่อสารฝรั่งเศสได้ในชีวิตประจำวัน ข้อกำหนดทางด้านภาษาจากเดิมเป็น B1 ก็ปรับขึ้นมาเป็น B2 เอกสารยืนยันภาษาฝรั่งเศสจะต้องเป็นไปตามนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเป็นเอกสารเทียบเท่าที่ออกโดยสถาบันรับรอง และใบรับรองภาษาที่จะเอาไปยื่น จะต้องไม่เก่ากว่า 2 ปีนับจากวันที่สอบ เขาตั้งกฎนี้ขึ้นมา ก็เพื่อเป็นการยืนยันว่าผู้สมัครเนี่ยสามารถสื่อสารได้ในชีวิตประจำวันจริงๆ อันนี้ค่อนข้างที่จะเข้าใจเขาเลย อย่างตัวเรานี่เรียนเพื่อว่าจะสอบให้ผ่าน พอสอบผ่านแล้วเป็นไง เซย ปล่อยจอย บางทีก็ลืมไปแล้ว ทุกวันนี้เขียนยังไม่ค่อยได้เลย แต่เรื่องอายุของเอกสารนะไม่ค่อยน่าห่วงหรอกค่ะ เพราะคนที่จะขอสัญชาตินะสอบเสร็จเขาก็ไปยื่นกันแล้ว หัวข้อในการสอบก็จะเป็นเหมือนคนที่ขอบัตรค่ะ แต่เหมือนจะยกระดับให้เข้มข้นกว่านิดนึง ขอสัญชาติมันก็ต้องเล่นใหญ่ไงแม่ ข้อนี้ก็ไม่น่าห่วงเช่นกัน เพราะว่าเขาก็ติวกันอยู่แล้ว บวกกับระดับภาษาที่สูงขึ้น จึงไม่ใช่เรื่องยากในการทำความเข้าใจ การสอบนี้นะคะมีผลบังคับใช้สำหรับผู้ที่ยื่นคำขอหลังวันที่ 1 มกราคม 2026 อยากให้เข้าใจนั่นแหละ แสดงความรู้ทางด้านภาษาและค่านิยมอยู่อย่างมีประสิทธิภาพ